ครับผม เพียงได้กะ อนาคตข้างหน้า ถ้าพี่น้องให้ความสนับสนุนกะ อย่าลืมฟาร์มปิยะ ครับผมสวัสดีครับผมพี่น้องทุกผู้ทุกท่านเนาะครับเนาะสวัสดียามแลงครับผม อ่ามื้อนี้บ่าวน้องก็มาเป็นคนเลี้ยงงัวครับผม อาศัยว่าลามกินธรรมชาติให้เขาหูพื้นที่กัน จังจะได้เอาเขาภายในบริเวณสวนครับผม ให้เขาหากินเอาพี่น้องลองทายเบิ่งครับผมอันนี้เป็น อ่าเป็นอันใดเนาะแต่ว่าเพิ่นบอกว่ามาเป็นกำแพงแสนครับผมกำแพงแสน ผสมเล่ครับ แมนบ่แต่ผมว่าเล่ได้ครับผม เล่ผสมผสมมันได้ผมว่าแต่เขามันส่งคือเอ่ยพี่น้องลองบอกผมไว้ด้วยครับเด้อ เพื่อจะได้ศึกษาไปในกันเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับพี่น้องท่านใดที่ได้หูได้หยังเนาะ บ่าวน้องก็ไปเอางัวมาจากไอ้ตลาด ตลาดงัว บ้านรามอ่า บ้านรามอยู่อำเภอเมืองครับผมอำเภอเมือง นะครับเนาะ ลูกติดมานี่เป็นไหนเป็นลูกเล่เนาะครับเนาะ ผสมเล่ แต่พี่น้องลองศึกษาซอยผมไปด้วยครับเด้อ พ่อสิได้หู หนทาง อ่า ในการเลี้ยงงัวเนี่ยว่าสิเลี้ยงงัวแบบใด ให้ พัฒนาสายพันธุ์แบบใดให้มันได้ดีครับเนาะแล้วก็เฮาสิได้หูซื้อไปด้วยกันเนาะครับเนาะพี่น้อง หูไปด้วยกันกับบ่าวน้องนี่แหละว่าสายพันธุ์นี่เป็น สายพันธุ์ใดแม่มันนี่นะ โอ้ยแม่งัวครับแม่งัวพี่น้อง อืม เราผมกับสิพาไปเบิ่งอีกคู่หนึง ซื้อมาแล้วก็ได้ลูกติดมาเลยครับผมลูกก็เป็นลูกตัวแม่ อืมสามหมื่นกัวครับพี่น้อง ตลาดโคบ้านลาม เพิ่นสิเริ่มวันจันทร์เนาะครับเนาะวันจันทร์พี่น้องวันจันทร์ บ้านน้องอาศัยว่า ซื้องัวมีลูกติดนี่ มันก็มีเปอร์เซ็นต์สูงบ่ต้องมีเปอร์เซ็นต์เสี่ยงเนาะครับเนาะ ขันไปซื้อ อ่าเอาเป็นแม่สาวมาเลยบ่าวน้องก็ ย่านห้าสิบห้าสิบเอามาแล้ว ผสมบ่ติด อาจสิติดลูกยากเนาะครับเนาะ เถื่องัวเขาเลี้ยงขุนมา นี่ก็อ่าได้แล้วแหละ ได้กำไรกับลูกมันแล้วแหละนะครับเนาะ เอาพี่น้องแน่เบิ่งดีๆด้วยครับเด้อลูกมันนี่เป็นเลอะไรพ่อปะ นี่ โครงสร้างงามเลยเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งแมนเบิ่ง เบิ่งแมนสัดๆเบิ่งอ่าอ่าเอาเบิ่งแมนสัดๆเบิ่ง แม่มันกำลังกินแบบ แบบมีแห้งนะครับเนาะ อ่า เอาเราไปเบิ่งอีกแม่นึงครับผม <coughs> เย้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  ยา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  อ่าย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 าเฮ้ยอย่าหายไหม นี่ก็แม่ลูกติดครับผม ตัวนี้ลูกลูกลูกสาวเพิ่นครับผม ผม อ่าใบผมก็ลืมเอาเพิ่นบอกมาอยู่ เพิ่นบอกว่า ตอนเช้ามารับใบด้วยนะผมก็เลยให้ คนส่งมาเอาไปนะครับเนาะนี่ลูกลูกอีกแม่หนึ่ง ผมว่า เป็น ตัวนี้นะที่เป็นกำแพงแสนครับ เพราะว่าหูมันยาวนะเนาะพี่น้องเนาะหูมันยาวไหม กำแพงแสนผสม ลูกมันเป็นเป็นกำแพงแสนแต่แม่มันน่ะเป็นบัก บักหลี่แท้เลย เล่ผสมมันครับแม่มันนะ ผมว่า เล่ผสมมันเนาะครับเบิ่งเบิ่งดีๆครับพี่น้องเอา ก็เจอกันได้นะครับพี่น้องเจอกันได้กับบ่าวน้องวัชรกรสร้อยจิตครับผมสำหรับ ตลาด ฟาร์มงัว บ่าวน้องก็จะพาไปเบิ่ง ก็งัวนี่ เราสามารถ มันเป็นการศึกษาไปนำเลยครับผมเห็นหมูเขาไปแบบไอ้ นี่เท่าไหร่เท่าไหร่เขาแลนพากันแลนโดดขึ้นรถนะครับเนาะไอ้คนเพิ่นไปซื้องัว ไปรับซื้องัวครับผมไปตับไปจนงัวนี่เป็นพันๆเลยครับ แต่ตัวนี้นี่พี่น้องคิดว่าเป็นอันไหนครับผม โครงสร้างไง มามือว่านนั่น มือก้อนนั่นมือผมไปเลือกซื้อนั่นโอ้ เห็นมีกระดูกขึ้นมาเห็นเลยครับผมเขาหนาสีแบบเลี้ยงแบบหนาแรงคือว่านะครับเนาะ อึดเหยื่อนะครับเนาะ เอาพี่น้องลองคิดบ้างว่าเป็นเป็นสายพันธุ์อย่างครับนี่ เพราะว่าบอกหัวลุน เล่ผสมมันเนี่ยตัวนี้ตัวนี้แม่มันนะ โอ้ยแม่มันเองนี่แหละตัวนี้แหละครับ แต่แม่นั่นนะที่โอ้ผมสิไปไก่มันไก่ลูกมันบ่ได้มันหาย เออผมกับพวกหูมันสีส้นไหม ต้องถือไม้ไปนั่นแหละผมว่า ต่อไป เพื่อความมั่นใจ นะครับเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ ลูกมันก็ เขาก็ ขังไว้คนละบ่อนเนาะครับเนาะ ขังไว้คนละบ่อนผมบอกกันบ่แน่ใจคือกันผู้ใหญ่คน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 ขายเพิ่นว่าเป็นหยังเพิ่นคือไอ้ขังไว้คนละบ่อน ผมเห็นโตมันจอยผมก็เลยถามว่าไอ้งัวกับนมมันนมนมมันก็หน่อยขึ้นแล้วเนาะครับเนาะนี่แม่ลูกสองครับผมแม่นี่ แม่ลูกสอง แม่ แม่นั่นนะที่แม่แรกที่ผมถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกัน แม่ลูกหนึ่งครับผมมันได้ลูกมันนั่นแหละ อ่า อนาคตนี่ ผม แบบ เหตุให้คนเลี้ยงงัวมีกำลังใจเนาะครับเนาะผมอยากแบบว่าเออ ใครที่คิดถึงงัว ไอ้ฟาร์มปิยณัฐ เหตุผลที่คิดว่าสิอ่าในความฝันเนาะครับพี่น้องทุกคนมีสิทธิ์ฝันเนาะแต่ก่อนผมไอ้เฮ็ดสวนใหม่ๆผมก็ฝันว่าอยากได้งัวในหมู่เพิ่นให้ต้นไม้ใหญ่ก่อน ตอนนี้ต้นไม้ใหญ่แล้วบ่าวน้องก็ได้เฮ็ดความฝันเกิดขึ้นมาแล้วน้อยนึงครับผม ใครที่คิดถึงงัวไปเลยวัวแม่ลูก วัวแม่สาว ราคาถูกๆวัวพ่อพันธุ์ราคาถูกๆ ฮะ โอ้เนาะครับเนาะพี่น้องบ่าวอีสานจัดมายัง เอาไปลองศึกษาตัวนะครับเพราะว่ามันเป็นพันธุ์หยังเนาะครับเนาะก็ได้บอกบ่าวน้องครับผม อ่า แต่แม่มันน่ะเล่แหละผมว่า แม่ตัวนี้แม่เนี่ย เล่ ผสมมันครับผมก็เลยออกมาเป็นแบบที่ แต่ลูกน่ะกำแพงแสนผมคิดว่าเอาจะได้กะ การบ่าวน้องว่าผิดแต่ประการใดกะขอตรวจขออภัยหลายๆครับผมสำหรับไอ้ผู้เชี่ยวชาญ บ่าวน้องก็ขอความรู้ความจริงเนี่ยคอมเมนต์มาได้ด้วยครับเด้อพี่น้องทุกผู้ท่านครับผม บ่าวน้องไปเบิ่งลูกไส้ก่อน ตกเบ็ดกับหลานครับผมหลานตัง อ่าเหตุผลที่ตั้งชื่อว่าฟาร์มปิยณัฐนี่คือ ตัวนี้ก็มีตัวแม่ตัวแม่เหมือนครับผม เฮ้ย ตัวแม่ทุกตัวถ้าตัวแม่เหมือนนี่ก็เขาก็เอิ้นตัวผู้ตัวเนาะ ฟาร์มปิยณัฐนี่คือเหตุผลคือนับไปแล้วเนาะ ครับผมรูปบลอแต่หน้าตาดี อู้ยกูอยากหักได้ไปน้องวะ เอ่อ เหตุผลจังว่าฟาร์มปิยณัฐก็คือเออ นี่แหละครับ ลูก อ่าลูกไส้ซื้อปิยวัฒน์นะครับเนาะเกิด เกิดวันปิยมหาราชครับผมเออ ลูกสาวนี่ซื้อณัฐธิดา เออสร้อยจิต มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าเออเอาซื้อหน้ากับซื้อหลัง มาตั้งครับผม กับมีโอกาสขัดบ่ตายก่อนที่จากกันก่อน พี่น้องก็สิได้เห็นแบบ ช่วงนี้บ่ขายครับผมสะสมครับ ลูกสาวก็ก็เลยเป็น ปิยะ ฟาร์มปิยณัฐครับผมอ้าวฝันไว้ก่อน ฝันให้ไกลไปให้ถึง แล้วจะถึงจุดหมายเองเชื่อผม นี่มันหน้าของบ้านน้องครับ บริษัทว่าไงครับ เป็นแล้วผมเกรดออกแล้ว ก็เก็บได้เก็บเก็บได้เลย ใส่ถุงปุ๋ยไปไปไปขายเลยครับ ผมเกรดแล้วครับ มาคิดยังคำเสียร้านเขาที่ปิดไว้เอง ไปเก็บใส่ถุงปุ๋ยว่ะถุงปุ๋ยเป็นร้อยสองร้อยบุญ โลสามบาท หกสิบพอแห้ง นี่คือมันเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แปลงหนึ่ง แปลงนี้ ไร่ครึ่งครับ ไร่ครึ่งสู้กันต่อไปครับพี่น้องผม ไร่ครึ่ง ก็เป็น ปล่อยงัว เลยครับทั้งหมด ร้านครับลูกไอ้ลูกไส้เพิ่นก็มาตกปลาได้ปะตั้ง ตัวใดได้ตัวใหญ่ปะ บ่ไดบ่ได น่าบอกแล้วว่าให้ตก ตัวใหญ่บ่ ตัว หายโอมหำ โอ้ ปลาหยัง ปลาคอ ตัวนี้ห้อยงูห้อยควายนะโอ้ห้อยควายตัวนี้ปลาดห้อยควายไปเนาะ หมุนอุ้ยปุ้ย แต่ควายเขาเนี่ยผมหวาดเสียวอยู่ครับผม ควายไม่ต้นส้นต้นใหม่นะ ต้นสำเร็จสำเร็จเหนียวให้ หักเกราะหักเกราะครับ เออปลามันตอดช่วงนี้วะปลามันเริ่มอึดเหงื่อแล้ว โอ้มาด้วยพี่ตัง เบิ่งน้ำโหงเลยครับผม วันนี้ว่าจะเกียรปกพาวออกอยู่ครับให้เป็น พอดีฝนตกนี่ ให้มันเป็นอันนี้เลย นี่นี่ ให้มันเป็นหมกปลูกหญ้าไปเลย แต่ผมก็สิหาดินจากคู่นี่แหละไปนี่ฝนตกพอดีเลยครับพี่น้องเอาเข้าทางเลยเนาะ อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งง่อยอีก เห็นบ่พี่น้องผม ฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอ อืมอันใดก็ดูดีมาเนาะครับเนาะที่แปลงนี่ก็เป็นที่พี่น้องปูเต็งแหล้วครับผมแต่ว่าก็ ลูกเพิ่นก็มีสามสี่คน เพิ่นก็โอนให้ผู้เดียวครับผม <coughs> บัดทีนี้น้องไส้พี่ไส้อยากมาเฮ็ดก็เฮ็ดบ่ได้ น้องสาวบ่ให้เฮ็ด จำให้ผู้อื่นดีกว่า อืมมันก็เลยยากในจุดนี้แหละครับผมผู้อื่นก็พากัน ทะเลาะกันได้บ่นี่อยากมาเฮ็ดหน้าแปลงนี่ แต่บ่าวน้องบ่สนใจดอกครับ คันพี่น้องบ่ให้ บ่ว่าเฮาก็บ่ได้ว่าหยังเราเฮาก็บ่ได้ทะเลาะอิหยังกันเนาะครับเนาะ อืม เลี้ยงงัวหน้าเราอยู่เนาะ ก็ดูแลหน้าให้เราอยู่ คันพี่สาวบ่คิดถึงน้องชายก็คือว่าจังไดเนาะ นี่ก็ทางเขาครับผมทางเขาไอ้พ่อใหญ่เลี้ยงเพิ่นเอาให้ปูเต็งนี่ครับผมมันบ่แม่นทางสาธารณประโยชน์ได้ครับ อืม ปูว่าเฮ้ยอีหลานสาวมันเอิ่นกูไปด่าว่าซั่น <laughs> บอกให้มันโอนให้ปีให้น้องเพิ่นมันละมาเครียดให้กูเพิ่นว่าไปเรื่อง ทำมาเครียดกูมันเกลียดดอกเลยเพิ่นว่าโอ้ยพ่ออย่าไปเฮ็ดบาปพี่สาวปานนั้นก็เลยว่าเนาะพ่อ อืม นี่เป็นของบ่าวน้องมาแล้วครับผม เราเพิ่นก็บอกว่าเกลียดออกไปเลยหม่องนี้ให้มันแคบๆหม่องนี้เออ อ่าผมก็เกลียดออกได้เป็นที่ของเราก็คือว่าแหละแล้วแต่เราเนาะอยากให้ลูกชายได้เฮ็ดหลาย ได้บ่น้องโอม ได้ไหมครับพี่โอม ระวังเด้อสาหนีอย่าไปลงมาง่ายนะ <coughs> เขาว่าพายุนี่สิเขาห้องจีบเก่าครับ แม่นว่าพี่น้องอ่ะ ก็เลยว่าอืม รอลุ่นกันแต่ว่าซ้ำนี่ก็ผมก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ ซ้ำนี่มันก็เปียกแล้วก็ปุ๋ยก็ละลายดีมันก็รอดตายแล้วล่ะ แล้วก็น้องพี่น้องผมเนาะ อย่าตัดสินคนอื่น โดยที่ตัวเองยังเหี้ยอยู่ นะพี่น้อง เดี๋ยวผม ก็งัวทั้งปุ่นก็มีแล้วนะพี่น้องเนาะบ้านน้องพาไปเบิ่ง ต้นไม้ก็ใหญ่เมื่อละล่ะพี่น้องเห็นบ่ เอาซ้ำไปกับพ่อพ่อเป็นภูมิเป็นเงาให้ บ่น้องไปใส่บูทก่อน ไปกตีเบ็ดเดี๋ยวปลามสิตื่นครับ ลูกไส้ครับผม วันนี้มาจะหมอบตัวอยู่โรงเรียนประสาทครับ ปิยวัฒน์ สร้อยจิต อ่านี่ครับผมฝนตกมามันก็โอเคเนาะ ฝนตกลงมา น้องนาง นอนแก้ผ้าอยู่ คนเดียว พี่ไม่เลี้ยวแล ดูครับอืมมันกระโปรงขึ้นมาแล้วนะพี่น้องทุกผู้ท่านครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่ปุ๋ยก็ละลายพอดีกับเปื่อยขึ้นมา ก็ถือว่า นี่แหละครับผมบ่ต้องใส่ปุ๋ยเลยบ่ต้องหว่านปุ๋ยไว้หมดไป เก้ากระสอบแล้วเนาะพี่น้องผม บรรยากาศเนาะ ภาพอาทิสั้นหรืออาจสิเบอร์จังได้กะบ่น้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องทุกผู้ท่านครับผม จังได้ก็อยู่ดีมีแห้งกันลำซ้ำลำซ้ำลำด้วยโรคภัยไข้เจ็บก็อย่าได้มีอายุวนะสุขังพลัง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน จงตั้งใจและพยายาม หากชีวิตนี้ ยังไม่ตาย จงลุกขึ้นสู้ และยืนหยัด หิวน้ำสิ หิวน้ำเลยไปเปิดทางให้ โอเคพี่น้องผมเอางัวลงน้ำก่อนเด้อ ไปเปิดทางให้มันก่อนครับ พูด มือเดียวลามคอกนั่นแหละ คอกจะของอะไรไปเอาไป เบิ่งมันไปยัง บ่งามจังได สิบสามไหลสิบไหลบ่เงินแสนฝนตกมาแบบสิ ต้นไม้เห็นบ่ไงเมื่อใดพี่น้องไงเมื่อใด อ่ะตอนนี้เขาก็ล้นใบครับล้นใบนี่ ต้นซัก ฮะ เอาละครับผมจะได้กับฝากติดตามผลงานฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นแรงกำลังใจให้บ่าวน้องครับผมอนาคตพี่น้องอาจการแมนยังสนับสนุนกันอยู่ พี่น้องอาจจะได้เห็น อ่า <coughs> ฟาร์มงัว ในภาคอีสานเกิดขึ้นมาอีกฟาร์มหนึ่งอาจสิบ่เล็กบ่ใหญ่ แต่ก็ไปเรื่อยๆนะครับเนาะ อยากได้งัวถืองัวขุนงัวยังกะเอ้ยเฮ็ดให้เขากินหอดวะโอ้ยพุ่นตี โทรไปหาบ่าวบ่าวน้องกันตีพุ่นมันหางัวได้งัวขุนงัวแม่พันธุ์เอองัวขุนผมบ่เอาผมหาแบบแม่พันธุ์ให้พี่น้องเนาะ คันตัวผู้ผมก็สิขุนให้อยู่ขายให้อยู่ <laughs> คันงัวน้องนี่ บ่ขายเด้อครับเด้อ เอาไว้ทับกับแม่บ้านครับผมเอานะพี่น้องเนาะเอาไว้ทับกับแม่บ้านครับ นี่พี่น้องไป มาเปิดทางวันนี้ให้งัว จะมาเปิดวันนี้ จะบอกไปแล้วว่าจะเปิดออกว่างว่า ปล่อยมันเข้ามาหนีเลยบ่ บ่เปิดกับบ่ได้แล้วนะพี่น้องเนาะ ถ้าเปิดบ่หนีไหม เออ เปิดวันนี้ ให้เขาเข้ามาหนีเลย บ่าวน้องกระแสเขาก็มากินกินในร่องน้ำอยู่เลยเนาะ ไม่เนาะพี่น้อง กระแสเขาเขามากินในร่องน้ำอยู่เลยเออ โอเคเลยนี่ เดี๋ยวขยายพื้นที่คีบพื้นที่ก่อนเอาหัวมันเอาก่อนยันเขาก็มากินเรา มันสิทองเสีย บ่แม่นเด้อมันมันมีไอ้ ไอ้ไอ้นี่ครับผม เขาอื่นว่ายังเกาะ พูดน่ะไปว่าอึ้งบอกอึ้งอึ้งอยู่พุ่น มาใส่บูทครับ ก็เปิดทางให้ให้งัวก่อน มามาหาเจอบ้านในของมาดิ มาเลย เข้าบ้านได้แล้ว เป็นแต่แค่ในห้อยเด็กเหนียงงัวล่ะครับผม เขียนได้กะ อนาคตข้างหน้า ถ้าพี่น้องให้ความสนับสนุนกะ อย่าลืมฟาร์มปิยะณัฐเด้อครับเด้อพี่น้องครับผม ไปขึ้นไป ขึ้นไปเลย เข้าไป เออเข้าไปสวนเจ้าของกันแหละเข้าไปไปเลย ไป ไปเข้าไป เข้าไปเข้าไป เข้าไปเลย เข้าไปเลย ไปไปไป ไปที่ไรละ ไปเข้าไป เฮียนเจ้าของอะไรนั่น เอออย่าไปให้เขาครับ พอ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 ยอยอยอ แอะแอะ อย่ากินมันเด้อมูสู อย่ากินมันอย่ากินมัน ใส่อันไหนมันหลาย ตับพังได้เมามันตายได้มูเองอ่ะ หูจะขอกวอเดี๋ยวไปนี้ไปผูกใส่คอก่อนครับพี่น้องเอ้าพอกันครับคลิปต่อไปครับ อยู่ดีไม่แห้งนะพี่น้องติดตามผลงานใดทาง YouTube วัชรกร สร้อยจิตรครับผม ปิยะณัฐฟาร์ม วัวในฝัน อย่ากินมันเด้อมูสู อย่ากินมันอย่ากินมัน ใส่อันไหนมันหลาย ตับพังได้เมามันตายได้มูเองอ่ะ หูจะขอกวอเดี๋ยวไปนี้ไปผูกใส่คอก่อนครับพี่น้องเอ้าพอกันครับคลิปต่อไปครับ อยู่ดีไม่แห้งนะพี่น้องติดตามผลงานใดทาง YouTube วัชรกร สร้อยจิตรครับผม ปิยะณัฐฟาร์ม วัวในฝัน อย่ากินมันเด้อมูสู อย่ากินมันอย่ากินมัน ใส่อันไหนมันหลาย ตับพังได้เมามันตายได้มูเองอ่ะ หูจักขอกวอเดี๋ยวไปนี้ไปผูกใส่คอก่อนครับพี่น้องเอ้าพอกันครับคลิปต่อไปครับ อยู่ดีมีแรงนะพี่น้องติดตามผลงานได้ทาง YouTube วัชรกร สร้อยจิตรครับผม ปิยะณัฐฟาร์ม วัวในฝัน ห้อยตีนผู้ใดวะเเป็นคือห้อย สตาร์ท มีปุ่มนำไหม ห้อยเท้าสนามไหมนี่ รอยเท้าสนาม ย่างไว้ปุ่นทั้งเตียงทอนนายเอกกุน